วันนี้มากินเฝอลาว ที่ไหนคะ เฝอลาวที่ไหน
กรีฑา 8
กรุงเทพกรีฑา 8
กรุงเทพกรีฑา 8
แยก 12 อร่อยมากนะคะ ร้านของพี่หนูนี่เขา นี่เฝอลาว ใครไม่เคยกินก็มานะคะ
ใส่ให้หมด
<laughs> ไม่ต้อง ตอนนี้ไม่ต้องไปลาวเลยค่ะ กินตรงนี้ก็ได้อะ อันนี้ตำต่อนลาวนะคะ ไม่ต้องข้ามไปลาวเลย มานั่งกินตรงนี้ก็ได้กินละ สมัย 5G อยากกินอะไรก็ได้กิน มาที่นี่ก็เหมือนอยู่ที่เมืองลาวเลย ร้านเฝอแซ่บ ร้านเฝอแซ่บอะไรนะ เอาแซ่บเฉยๆก็ได้ <laughs> วันนี้มากินเฝอลาว ที่ไหนคะ เฝอลาวที่ไหน
กรีฑา 8
กรุงเทพกรีฑา 8
กรุงเทพกรีฑา 8
แยก 12 อร่อยมากนะคะ ร้านของพี่หนูนี่เขา นี่เฝอลาว ใครไม่เคยกินก็มานะคะ
ใส่ให้หมด
<laughs> ไม่ต้อง ตอนนี้ไม่ต้องไปลาวเลยค่ะ กินตรงนี้ก็ได้อะ อันนี้ตำต่อนลาวนะคะ ไม่ต้องข้ามไปลาวเลย มานั่งกินตรงนี้ก็ได้กินละ สมัย 5G อยากกินอะไรก็ได้กิน มาที่นี่ก็เหมือนอยู่ที่เมืองลาวเลย ร้านเฝอแซ่บ ร้านเฝอแซ่บอะไรนะ เอาแซ่บเฉยๆก็ได้ <laughs>